รถดีเซลรางกะออกจากชานชาลาที่สิบเอ็ด ไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไรหรือว่าเป็นสามห้าหกที่มาจากบ้านโป่ง เดี๋ยวขอดูป้ายซะหน่อย สามห้าหก โอ้วันนี้เข้าก่อนสามเจ็ดสองเฉยเลย เป็นไปได้สามห้าหกเข้าก่อนสามเจ็ดสอง วันเสาร์ที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกแปดค่ะโอ้แป๊บๆก็จะสิ้นปีอีกแล้ว ชีวิตคนทำงานอย่างเราก็ยังไปไม่ถึงไหนถ่ายคลิปไปเรื่อยนั่งรถไฟไปเรื่อย คุณปู่สี่ศูนย์หนึ่งสองค่ะวันนี้สับเปลี่ยนยานสถานีกรุงเทพ แสดงว่าสามเจ็ดสองกำลังจะเข้ามา มีหัวรถจักรเปล่าเข้ามา ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปด โอ้สวนสนามกันใหญ่เลย หน้าโรงรถจักร น้ำมาแล้ว สามเจ็ดสองค่ะโอ้วันนี้ล่าช้าแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แปดโมงสิบห้านาที เข้ายานสถานีกรุงเทพ สี่หนึ่งสองสามทำขบวนเข้ามาเช่นเคย โอ้ยฝนตก โอ้โห แป๊บนึงนะคะคลิป โอ้ทำกลางสายฝนเลยเราวันนี้ แหมมาอย่างนี้ สี่ห้าหนึ่งแปดนั้นต่อพ่วงกับสองศูนย์หนึ่งเรียบร้อย โอ้ยเช้าเช้านี้ก็คงต้องไปแล้วค่ะ โอ้นึกว่าใครลั่น สี่ศูนย์สองเจ็ด ว้าวขบวนชานเมืองที่สามเจ็ดหนึ่งวันนี้เป็นอันสตอมสี่สองหนึ่งสี่ทำขบวน สวยหรูเลย เหลือเวลาราวๆห้านาทีค่ะจะออกจากสถานีกรุงเทพ เดี๋ยวมารอชมด้วยกัน หนึ่งนาทีค่ะขบวนชานเมืองที่สามเจ็ดหนึ่งกำลังจะออกจากสถานีกรุงเทพ โอ้วันนี้ได้เป็นอันสตอมสี่สองหนึ่งสี่ทำขบวน เครื่องยนต์แรงๆ คุณปู่ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ เข้ามาสับเปลี่ยนช่วงเย็น ปู่ออกจากชานสิบสอง ริ้วนี้เป็นของชานเมืองที่สามแปดสามกรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรา นู่น ปู่ลากออกไปกลางเวิ้งเลย เดี๋ยวจะถอยเข้ามาเทียบในชานชาลาที่เจ็ด ไฟสาดเข้ามาเลย สองแปดสี่ เข้าชานชาลาที่เก้าเช่นเคย อัลสตอม สี่สองศูนย์หก ค่ะขบวนชานเมืองที่ สามแปดสาม กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรา โอ้เข้ามาต่อพ่วงแบบสวยหรูเลย ขบวนพิเศษนำเที่ยวที่ เก้าสองหก ค่ะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตอนนี้กำลังเข้าเทียบในชานชาลาที่สาม สถานีกรุงเทพหัวลำโพง โอ้ยเสียดายเราไม่ได้ถ่าย สามแปดสาม ออกสวนกันเลย อยู่ห่างหน่อย เพราะว่า สามแปดสาม อยู่ในชานชาลาที่เจ็ด ส่วนขบวนของเขื่อนก็อยู่ในชานชาลาที่สาม โอ้โห ยาวมาก วันแรกค่ะในการทำขบวนพ่วง สิบเจ็ด ตู้ โอ้ ประเดิมวันแรกค่ะ คิว ซี ห้าสองหนึ่งสี่ ทำขบวน โอ้วันแรกคนเยอะเลย ความประทับใจเกิดขึ้นที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง